พอลงจากรถไฟแล้วเราก็ตัดเตรียมข้าวของสัมภาระต่างๆ เพื่อจะเดินเข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลก็คือด้านนี้นะครับ เราก็จะมี2คนนะครับที่เฝ้าประตูอยู่นะครับ อย่างที่เห็นเลย ก็โชคดีที่มีน้องเดินเป็นเพื่อน ช่วงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นทางลาดยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ ก็ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะฟังเสียงซาวด์แทร็กในคลิปไปด้วยนะครับ
ก็ดูง่ายๆนะครับ แต่มันก็จะขึ้นชันไปเรื่อยๆ ถ้าเราเดินช้าๆ ก็ยังพอมีจังหวะ ก็ไม่ถือว่าเหนื่อยมาก แต่นี่ก็ถือว่าหอบนะครับ ก็ได้อีกฟีลหนึ่งนะครับ ว่าได้มาเดิน ว้าว เสียงรถไฟมาแล้วครับ บูดมาแล้วครับ โชคดีมากเลย ช่วง 400 เมตรก่อนถึงที่ทำการนะครับ จะได้ยินเสียงโพ กระทบผืนไปเรื่อยๆนะครับ สวยนะครับ ตรงนี้สวย ขอถ่ายรูปกัน
บอกถ่ายรูปวิวแต่ไหนได้รูปนี้ล่ะ <laughs> จากตรงนี้ไปก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็สามารถเดินทางทางรถได้นะครับ แต่ต้องว่าจ้างรถจากสถานีรถไฟแล้วก็วิ่งผ่านทางนี้เพื่อตรงไปยังอุทยาน แต่เราก็ใช้วิธีเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับก็ประมาณสัก
ทางค่อนข้างจะชันขึ้นนะครับ ที่จะไปอุทยาน
400 เมตรเราก็จะเห็นอุทยานอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เราก็ชมธรรมชาติของ วิวก่อนเข้าสู่อุทยานนะฮะก็จะมีป้ายกม.0 ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างลำพูนลำปาง ซ้ายจะไปลำปาง ขวาจะไปลำพูนอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปยังอุทยาน นะฮะก็จะมีป้ายอุทยานแห่งชาติ ซึ่ง เราก็ไม่พลาดที่จะได้ถ่ายรูป และจากนั้นก็จะเข้าตรงไปที่อุทยานเพื่อล่าลายเซ็นนะครับ ตราประทับ หลังจากนั้นก็ เราก็จะไปต่อ